รถยี่ห้อจีนปะทะรถยี่ห้อญี่ปุ่น Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวใหม่กันเพียบเลย แล้วปีนี้บูธโตโยต้าติดกันกับบูธ บี วาย ดี เดือดขั้นสุดแน่นอนเป็นยังไงไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก
ถึงเวลาฉลองปีที่ สิบสอง ลดครั้งใหญ่ มาครบทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และอุปกรณ์ตกแต่ง Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า ยกโชว์รูมมาไว้ในที่เดียว ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตั้งเขาว่าจะเดือดแบบสุดๆแน่นอนนะฮะเพราะภายในงานเนี่ยเปิดรุ่นใหม่หลายรุ่นนะฮะทางฝากฝั่งของแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยเปิดถึง สี่ ยี่ห้อเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวไปรอลุ้นแล้วกันนะฮะว่า สี่ ยี่ห้อมีรุ่นไหนบ้างนะครับแต่ฝากฝั่งของแบรนด์จีนก็ไม่ธรรมดานะฮะเปิดก่อนหน้านี้หลายรุ่นมากๆ แล้วก็ภายในงานก็จะเปิดอีกหลายรุ่นเหมือนกันนะครับเป็นการสู้กันแบบมันแน่นอน ใครสนใจงาน Big Motor Sale นะฮะสามารถไปดูได้เลยปีนี้คุ้มแบบสุดๆเลยนะครับแล้วปีนี้นะฮะสำคัญมากๆเดือดสุดๆแน่นอนก็คือบูธโตโยต้านะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปดูรุ่นต่างๆว่าเขาเปิดรุ่นอะไรบ้างผมขออนุญาตพามาดูนี้ก่อนนะฮะปีนี้บูธโตโยต้าใหญ่ที่สุดภายในงานเพื่อนสมาชิกครับใหญ่ที่สุดภายในงานอยู่แล้วนะครับแต่ปีนี้จะพิเศษนิดนึงนะฮะก็คือบูธ บี วาย ดี ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะในทุกๆงานจัดแสดงรถยนต์เนี่ยบูธ บี วาย ดี กับบูธโตโยต้านะเขาจะอยู่ห่างกันสักหน่อยนะฮะแต่ปีนี้ใน Big Motor Sale นะฮะไม่รู้ชะตาฟ้าลิขิตหรืออะไรนะครับบูธโตโยต้าจะอยู่ข้างกันกับบูธ บี วาย ดี ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Toyota เขาจะเปิดตัวใหม่นะครับก็คือ Toyota Yaris Ativ HEV ส่วน บี วาย ดี นะฮะมี บี วาย ดี Seal ห้า อยู่แล้ว ซึ่งอยู่ใน segment ใกล้เคียงกันนะครับราคาสู้กันได้เลยครับแต่จริงคนละ segment กันนะครับต้องใช้คำว่าเวิร์กนั้นทั้งเวิร์กนะฮะคนแน่นแน่นอนตลาดแตกแน่นอนนะครับบูธนี่ระเบิดแน่นอนเดี๋ยวไปดูกันนะครับใน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า อ่ะเดี๋ยวกันเลยที่จะพามาไล่เรียงให้ฟังแล้วกันนะครับว่าปีนี้จะเดือดสุดๆขนาดไหนนะครับอ่ะพามาเริ่มต้นดูจากบูธแรกนะครับก็คือ Jaecoo นะครับ Jaecoo เปิดตัวใหม่ล่าสุดเพื่อนจะมาเลยครับ Jaecoo ห้าหรือว่า Jaecoo ห้านะครับเป็นตัว อี วี นะครับเปิดใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลย ราคาต้องบอกว่าสะเทือนประเทศไทยเลยนะครับทางด้านของ Jaecoo ห้าหรือว่า Jaecoo ห้านะครับ อี วี นะครับเปิดตัวใหม่ล่าสุดเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเดิมทีนะครับราคาของเขาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวเริ่มต้น แต่เพื่อนสมาชิกเชื่อไหมฮะ หกแสนสองหมื่น เขาไม่ขายนะครับเปิดตัววันแรกลดราคาให้เลย แปดหมื่น บาท ถ้าซื้อตอนนี้ราคาจะเหลือเพียงแค่ ห้าแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ Jaecoo ไฟว์ อี วี ตัว Dynamic นะครับ แล้วก็ตัวท็อปสูงสุดของเขาเดิมทีราคาที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าซื้อตอนนี้ช่วงนี้นะครับ ตัว Max นะฮะราคาจะเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โห ราคานี้สะเทือนประเทศไทยเลยนะครับ ในงาน Big Motor Sale ใครอยู่ใกล้รีบๆไปดูเลยแล้วกันนะครับ จองนะฮะต้องรีบเพื่อนสมาชิกครับ ถามว่าทำไมต้องบอกว่ารีบนะฮะ เพราะว่าราคาที่แจ้งนี้ หนึ่งพัน คันแรกเท่านั้น โอ้โห พันคันนี้ผมว่าหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ และบูธนี้นะฮะ Jaecoo เนี่ยจะเป็นบูธที่ตลาดแตกนะฮะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นคนแน่นแน่นอนนะครับ แล้วราคาที่แจ้งมานี้ไม่ได้ขายเฉพาะตัวรถนะครับ ของแถมก็มีด้วยนะครับ มี home charge เข้าไปอีก โอ้โห สุดๆ จริงๆ ราคาก็ถูกของแถมก็โหดด้วยนะครับ นี่มาดูฝากฝั่งของแบรนด์ญี่ปุ่นบ้างนะครับ แบรนด์ญี่ปุ่นแน่นอนเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ารถโตโยต้านะครับเขาจะเปิดตัวใหม่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะฮะ เราจะทราบราคากัน แต่ถ้าเราจะเห็นตัวแบบเป็นจริงตัวเป็นๆจริงๆนะครับ งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาไปเจอกันได้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Toyota Yaris Ativ เอช อี วี นะครับ ถามว่าตัวนี้นะฮะสำคัญยังไงนะครับ ขออนุญาตไล่เรียงให้ฟังอย่างนี้นะฮะ Toyota Yaris Ativ นะครับ คือเป็นรถนะฮะที่หลายคนชอบแน่นอน เพราะว่ายอดขายสะเทือนวงการเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันยังขายดีแบบมากๆ แต่นี่คือก้าวสำคัญของ Toyota Yaris Ativ เพราะว่าเขาจะใส่เทคโนโลยีไฮบริดลงไปนะครับ เป็น เอช อี วี และที่สำคัญนะฮะเขาเปิด สอง ตัว ตัวแรกคือตัวพรีเมียม ซึ่งคาดการณ์ว่าก็น่าจะเป็นตัว standard ทั่วไปนะครับ แต่ตัวท็อปสูงสุดของเขา Toyota Yaris Ativ ตัว เอช อี วี จะใส่ จี อาร์ Sport มาด้วย ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับว่า จี อาร์ Sport จะมาเฉพาะชุดแต่งหรือเปล่าที่จะใส่ความแรงมาให้ แต่ต้องบอกงี้แล้วกันนะฮะว่ารถ Toyota รุ่นไหนก็ช่างนะใส่ จี อาร์ Sport มาสุดทุกรุ่นเท่ทุกรุ่นนะครับ และ Toyota Yaris Ativ ตัว เอช อี วี จะใส่มาด้วย เราไปรอลุ้นราคาไปรอลุ้นสเปคกันภายในงาน Big Motor Sale นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้นะครับ ไปให้ได้บูธ Toyota ปีนี้โหดสุดๆแน่นอนนะครับ Toyota Yaris Ativ เอช อี วี ทีนี้ทางด้านของ Toyota อย่างที่เกริ่นไว้นะครับบูธ Toyota ใหญ่ที่สุดภายในงานแน่นอน Big Motor Sale ปีนี้นะครับ แต่ปีนี้พิเศษก็คือ บี วาย ดี นะฮะบูธอยู่ข้างกันเลยเพื่อนสมาชิกครับบูธอยู่ข้างๆกันเลย ซึ่งเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า บี วาย ดี Seal ห้า โอ้โหเขาเปิดตัวใหม่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าเขาเปิดราคามาเฉพาะตัวท็อป ซึ่งราคาตัวท็อปอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีมากนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ เป็นรถ plug-in hybrid นะครับ เสียบปลั๊กชาร์จไฟวิ่งแบบ อี วี ได้ ขนาดตัวเป็น C segment เทียบกับ Altis เทียบกับ Civic ได้นะครับ แต่ขายราคา หกแสนเก้าหมื่น ต้องบอกว่าสะเทือนแน่นอน แต่เพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะเขาเปิดราคาเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น ตัวเริ่มต้นยังไม่เปิดราคานะครับ ซึ่งหลายท่านนะฮะยังติดตามกันอยู่ว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่ ตัวท็อปขาย หกแสนเก้าหมื่น ถ้าตัวเริ่มต้นนะฮะขายสัก ห้าแสน กว่าบาทต้องบอกว่าราคาตลาดแตกแน่นอน และที่สำคัญก็ไม่มีใครทราบด้วยนะครับว่าตัวเริ่มต้นจะเปิดราคาวันไหนนะครับ แต่กันที่อยากให้เพื่อนสมาชิกไปดูบูธ บี วาย ดี ที่งาน Big Motor Sale อาจจะสร้างเซอร์ไพรส์เปิดภายในงานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเขาเปิดภายในงานต้องใช้คำว่าบูธ บี วาย ดี ก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งเหมือนกันนะครับ ระเบิดแน่นอนคนเยอะแน่นอนและอยู่ข้างกันกับ Toyota เวิ้งนั้นทั้งเวิ้งคนแน่นแน่นอนนะครับแต่รถนี่เทพสุดๆ อยากให้เพื่อนสมาชิกไปดูกันนะครับที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูรุ่นอื่นขออนุญาตพูดคุยตรงนี้ก่อนสักนิดละกันนะครับก่อนหน้านี้กันเลซิ่งนะฮะมีบัตรฟรีมาแจกเพื่อนสมาชิกครับแต่ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับแต่ท่านที่ขอบัตรเข้ามาตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งนะฮะน่าจะถึงบ้านท่านเร็วๆนี้นะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่กันเลซิ่งหมดเกลี้ยงแล้วนะครับแต่เพื่อนสมาชิกสามารถจะไปขอบัตรได้อยู่นะครับยังมีบัตรฟรีได้อยู่นะที่พันธมิตรของ Big Motor Sale นะครับเพื่อนสมาชิกสามารถจะเข้าไปขอบัตรฟรีได้นะฮะที่พันธมิตรของ Big Motor Sale หลายเจ้ามากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจินะครับร้านข้าวแกงญี่ปุ่นโคโค่สถานีบริการน้ำมันเชลและก็ไทยสมายบัสนะครับสามารถจะเข้าไปพูดคุยสอบถามได้ว่าบัตรฟรีเนี่ยสามารถรับยังไงนะครับแต่ก็ยิ่งแนะนำนะไปใช้บริการนะกับพันธมิตรนะฮะแล้วก็สามารถจะขอบัตรเข้างานได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับหาบัตรไม่ได้ไปซื้อหน้างานได้เลยนะครับราคาไม่แพงและปีนี้คุ้มที่สุดแน่นอนเพราะรุ่นเปิดใหม่หลายรุ่นนะครับนี่เฉพาะเปิดใหม่อย่างเดียวนะ ยังไม่รวมเจ้าที่เขาปรับลดราคา ยังไม่รวมเจ้าที่เขาแบบมีโปรลับนะครับเพราะขออนุญาตกระซิบแบบนี้งาน Big Motor Sale เนี่ยจริงๆแล้วนะฮะจะมีรถที่เขาไม่ได้ประกาศราคาโปรลับเพียบเลยนะครับผมไปดูปีก่อนนะฮะเขาไม่ได้ประกาศราคาไม่ได้แขวนป้ายไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับแต่สอบถามเซลล์ส่วนลดเป็นแสนคุณจะไหมครับเป็นแสนจริงๆ แล้วก็รุ่นฮิตๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไปสอบถามด้านหน้าบูธได้เลยนะครับ แต่ละยี่ห้อโชว์รูมแต่ละโชว์รูมนะครับ โปรโมชั่นแตกต่างกันนะครับอ่ะทีนี้มาดูฟากฝั่งของรถที่จะเปิดตัวอีกสักนิดละกันนะครับ ก็จะมี เอ็ม จี ด้วยนะครับ ที่เตรียมจะเปิดตัวตัวใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะ ในกำหนดการนะครับ ยังไม่ได้แจ้งว่าจะเปิดรุ่นไหนของ เอ็ม จี นะครับ แต่บูธ เอ็ม จี เนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์เสมอแน่นอนนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกบูธหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่คนน่าจะเยอะน่าดูนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นแล้วกันว่าเขาจะเปิดตัวใหม่รุ่นอะไรบ้างนะครับ แล้วทีนี้มาดูฝากฝั่งของรถญี่ปุ่นสักนิดหนึ่งนะครับ ทางฝั่งของรถญี่ปุ่นเนี่ยยังมีแบรนด์ที่เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ เตรียมจะเปิดตัวทั้ง Yamaha ทั้ง Honda นะครับ เปิดตัวใหม่ซึ่งตอนนี้กันเลซิ่งก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรเหมือนกัน ยังเป็นความลับอยู่นะครับ ถ้าใครเป็นสายรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์ เปิดทั้ง Honda เปิดทั้ง Yamaha เลยนะครับ ไปรอลุ้นกันแล้วกันนะครับ ว่าภายในงานเขาจะเปิดรุ่นอะไร แต่ไปเดินดูเฉพาะนะฮะรถที่เขาเปิดตัวนี้ก็ฟินสุดๆแล้วนะครับ แล้วไปเจอรถที่เขาปรับลดราคาล้างสต็อกอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ยิ่งจะฟินไปใหญ่นะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบสอง จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ไปให้ได้ปีนี้มันสุดๆแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับ สวัสดีครับ